สวัสดีครับ เจอกันช่วงดึกนะครับ วันนี้ก็ 18 นะกำลังจะเข้า 19 เมษายนครับ Bitcoin มีสัญญาณกลับตัวนะครับ Bitcoin เป็นสัญญาณความเดิมลง wave 4นะครับ จุดต่ำสุดของรอบนี้นะบริเวณ 59,694 ลงไม่ถึง 58,000 แล้วนะครับไม่ไปแล้วนะ ความเดิมนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 มอง wave 5 5 ยังไม่จบหรอก <coughs> คราวนี้ไล่ wave ชุดนี้นะชุดนี้นะครับเรามาดู wave ชุดนี้นะมีการ terminal โอเคจะจบแล้วนะจะปรับจบแล้วนะครับตรงนี้เป็น wave 4ใหญ่4เสร็จชุดนี้จะลง 5 ชุดนี้จะเป็น wave 5นะครับนับ 1 2 3 4 5 เป็น wave 1 1 ของ 5นะ rebound นั้นเป็น 2 3 A B C wave 4 4 อยู่อาณาบริเวณของ wave 2จริงผิดไหมนะครับ wave 1อยู่ตรงนี้ C overlap หัว 1เนี่ยนะครับผิดไหมคือมันเป็นแบบนี้ พอเรานับ 1 2 3 4 5 สิ่งนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึง impulse รูปแบบ impulse แล้วทีนี้ impulse มันมี 2 ชนิด 2 ประเภท คือ trending impulse กับ terminal impulse นะครับ principal นะครับ principal 1 2 3 แล้วก็ 4 เตรียมที่จะลง 5 อาจารย์ท่านว่านะครับ ถ้าเกิด terminal impulse นะครับ หรือ 4 ขึ้นมาในอาณาบริเวณของ wave 2เนี่ย แต่ไม่หลุดฐาน 2 เนี่ย เป็น wave 4 นะครับ มันจะส่งผลให้ 5 ไม่ new low 5 ไม่ new low จะมีแค่ wave 3 ที่ new low หรือถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย จะเกิด 5 fail เฮ้ย เนี่ยมันก็ต้อง fail ตรงนี้สิ 3 4 แล้วก็ 5 5 fail มันก็จะมี 5 fail แบบนี้ เอาใหม่ 5 ไม่ new high 1 2 3 4 5 ถ้าสมมติไอ้เนี่ยมันล้ำอาณาบริเวณนะครับ ก็จะส่งผลให้ 5 ไม่ new high แค่นั้น สิ่งที่เราเจอกันอยู่เนี่ยคือเนี่ย terminal impulse เอฟเฟกของมันนะครับ จะไม่ new low โอเค เดี๋ยวมาเช็ค wave 3เรามาดูชุดของ wave 5ครับ 1 A B C 2 2 ตรงนี้ 3 4 5 วัดเลย สัดส่วน wave 1 ไปวัด 3 อ๋อ 3 สั้น มันมีกฎโครงสร้าง กฎโครงสร้างคือ 3 ต้องไม่สั้นที่สุด แล้วทีนี้นะครับ เราจะใช้สัดส่วนเนี่ย สัดส่วนของ wave 3 บริเวณนี้ เพื่อที่จะมาหา wave 5 โดยทั่วไปนะครับ พอ 3 มันสั้นนะ แล้วก็ 4 มันสูงเกิด terminal นะครับ เป็นลักษณะ terminal impulse เนี่ย wave 5 เนี่ยส่งมันจะไปได้ไม่เยอะแล้ว ก็มอง การจบ wave 5 ดังนี้นะครับ บริเวณนี้ 61,215 นะครับ แล้วก็ 64,000 เดี๋ยวมีลงอีกหนึ่งชุดนะ RC ก็จะอยู่ตรงนี้ <coughs> Wave 4 ทันไหม เป็น wave 4 บริเวณนี้ 2 ราคานี้นะครับ 61,300 แล้วกัน แล้วก็ 64,000 นะครับ ย่อแล้วก็ขึ้นต่อ ก็ไปเลย เป้าหมาย แรกนะครับ ของการขึ้น <coughs> ให้ตัวนี้ก่อน เบรกแล้วแหละ เบรกเทรนขาลงแล้ว เนี่ย เบรกละเหลือทดสอบ ต้องลงอีกหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งรอบก่อนจะขึ้น จะไป โอเค แนวต้านสำคัญนะครับ นี่ตรงนี้ 67,000 นะครับ แนวต้านสำคัญที่ 67,000 น่าจะมีการย่อตรงนั้น เดี๋ยวนะลงอีกหนึ่งชุดนะ ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ มีย่อก่อน ย่อลงมาโซนนี้แล้วก็ขึ้น 67,000 เป้าแรกนะครับ เดี๋ยวให้มันถึงย่อเสร็จแล้วก็ขึ้นถึง 67,700 เดี๋ยวเราค่อยมา ตามกันต่อ มาวิเคราะห์กันต่อครับ โอเค ก็สำหรับ Bitcoin นะครับ มอง looking for upside แล้วนะครับ มองข้างบนแล้วนะ แต่ว่าย่อก่อน มีย่ออีกหนึ่งชุด แล้วก็ขึ้นเลย ตามนั้นครับ สวัสดีครับ